เมื่อพูดถึงชื่อ Mercedes-Benz เราไม่ได้กำลังพูดถึงแค่รถยนต์ธรรมดา แต่เรากำลังพูดถึงสัญลักษณ์แห่งความหรูหราความสง่างาม และนวัตกรรมระดับสูง และในปี 2026 Mercedes ก็ได้แสดงให้โลกเห็นอีกครั้งว่าพวกเขายังคงเป็นผู้นำตัวจริงในโลกยนตรกรรม Mercedes-Benz รุ่นใหม่ในปีนี้ ไม่ได้แค่พัฒนาเรื่องความแรงหรือความสะดวกสบายแต่มันคือนิยามใหม่ของคำว่า อนาคต ทุกเส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบใหม่หมดด้วยภาษาดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่ชื่อว่า Sensual Purity หรือความบริสุทธิ์ที่สัมผัสได้ไฟหน้าแบบดิจิตอลและที่สามารถปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน และฉายสัญลักษณ์เตือนต่างๆ บนพื้นถนนได้จริงทำให้การขับขี่ในเวลากลางคืนปลอดภัย และล้ำอนาคต กระจังหน้าในรุ่นไฟฟ้าเป็นแบบปิดทึบเพิ่มความเรียบเนียนตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมโลโก้ดาวสามแฉกแบบเรืองแสงที่สว่างชัดแม้ในเวลากลางคืนล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่ตั้งแต่ 21 ไปจนถึง 23 นิ้วถูกออกแบบ ให้ช่วยลดแรงต้านลม และเพิ่มระยะทางวิ่งของรถไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพภายในห้องโดยสารคืออีกระดับของความหรูหราที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในเล้าส่วนตัวบนเครื่องบิน First Class ใช้วัสดุรีไซเคิลระดับพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังวีแกนปรับอัตโนมัติด้วยระบบ AI ที่เรียนรู้ท่าทางและสรีระของผู้ขับขี่ได้อย่างแม่นยำ หน้าจอภายในเป็นระบบ MBUX Hyperscreen เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ที่รวมทุกการควบคุมเข้าไว้ในหน้าจอเดียว ที่ครอบคลุมคอนโซลหน้าทั้งหมด รองรับการสั่งงานด้วยเสียงการสัมผัส และแม้กระทั่งการตรวจจับการเคลื่อนไหวของดวงตาในบางฟังก์ชัน รถในปี 2026 ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนหลากหลายทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดแบบปลั๊กอิน และเวอร์ชันไฟฟ้าล้วนที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม เจเนอเรชันใหม่วิ่งได้ไกลถึง 800 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรองรับระบบ Ultra Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 10%ไปถึง 80%ได้ภายในไม่ถึง 20 นาที ในด้านความปลอดภัย Mercedes ยังคงเป็นผู้นำอย่างแท้จริง ด้วยระบบ Drive Pilot เวอร์ชันล่าสุด ที่สามารถขับเคลื่อนอัตโนมัติ ในความเร็วสูงบนทางด่วน และตรวจจับพฤติกรรมรถรอบข้างได้แม่นยำ พร้อมระบบเบรกฉุกเฉิน อัจฉริยะการเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ที่แม่นยำราวกับมีผู้ช่วยขับส่วนตัวในบางรุ่นอย่าง S-Class EQS หรือ GLE ยังมีเทคโนโลยีสุดล้ำอย่างระบบดิจิตอล Scent ที่ปล่อยกลิ่นหอมให้เข้ากับอารมณ์ผู้โดยสารได้ และระบบไฟ Ambient Light 360 องศาที่เปลี่ยนสีได้ตามจังหวะดนตรีหอรอ คือบรรยากาศของห้องโดยสาร Mercedes-Benz ปี 2026 ไม่ใช่แค่การอัปเกรดจากสิ่งเดิม แต่มันคือการออกแบบชีวิตในอนาคต บนสี่ล้ออย่างแท้จริงรถที่ไม่ได้แค่พาเราจากจุด A ไปจุด B แต่เปลี่ยนทุกวินาทีของการเดินทางให้กลายเป็นประสบการณ์ที่หรูหรามีระดับ และเต็มไปด้วยแนวคิดล้ำหน้านี่คือรถ ที่รวมเอาเทคโนโลยีความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของความสมบูรณ์แบบไว้ในหนึ่งเดียว เพราะ Mercedes เชื่อว่ารถยนต์ไม่ควรเป็นแค่ยานพาหนะแต่มันควรเป็นพื้นที่ใช้ชีวิตที่เคลื่อนที่ได้และ ในปี 2026 พวกเขาได้พิสูจน์สิ่งนั้นอีกครั้งอย่างสง่างาม